ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับในเช้าวันที่ 19 เมษายนนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจสถิตินะเหมือนทุกๆวันนะที่ผมทำวิดีโอให้แล้วก็การดูจังหวะของไพ่นะว่าลักษณะการเล่นเราสมควรจะเล่นยังไงเห็นไหมครับต่อให้สถิติมันเดินมายาวแค่ไหนก็แล้วแต่จังหวะของไพ่มันเดินยังไงแล้วแต่เห็นไหมครับมันก็ยังเดินตาม step ของมันนะเหมือนที่ผมทำคลิปวิดีโอต่างๆให้ลักษณะนี้ก็คือเวลาที่ผมนำแทงมันก็จะมีอยู่อะไรครับอยู่2เวลาอยู่3เวลานะครับก็จะเป็นอะไรครับเที่ยงครึ่งนะครับแล้วก็5 โมง 5 โมงครึ่งแล้วก็3 ทุ่มนะครับแต่การที่เราทุกคนทำความเข้าใจสถิติคือแบบการที่ผมนำแทงนะครับหรือว่าการที่ในช่วงเวลาตรงนั้นไม่ใช่ว่าวันนี้ทุกคนเล่นตามผมทุกรอบนะแต่อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจสถิติตามผมที่ผมอธิบายใช่ครับผมอาจจะเล่นทุกรอบแต่ว่าเล่นแต่ผมจะอธิบายไปด้วยว่าลักษณะการเล่นจะเล่นลักษณะยังไงมันมาแบบไหนนะครับเหมือนอย่างห้องนี้นะครับในการเลือกห้องเหมือนอย่างห้องนี้เราเข้ามาปุ๊บเห็นไหมครับสถิติมันเดินอะไรครับเดินแดงอยู่ถ้าเราไปสวนตายไหมตายเห็นไหมครับมันก็เดินตามธรรมชาติของมันไปถ้าเรามองย้อนกลับมาดูสถิติจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยน้ำเงินมันไม่เดินนี่บ่ามีแต่แดงอย่างเดียวเลย2แถวนี้ถูกต้องไหมครับ ถ้าเราเจอโต๊ะแบบนี้สวยๆลักษณะนี้ครับเราแทงไปเลยครับแทงไปเรื่อยๆครับไม่ต้องหยุดนะครับจนกว่าไพ่มันจะเปลี่ยนถูกต้องไหมครับเราแทงไปเรื่อยๆจนกว่าไพ่มันจะเปลี่ยนถ้าไพ่มันเปลี่ยนปุ๊บเราก็ดูย้อนกลับมาดูสถิติมันเฮ้ยน้ำเงินมาน้ำเงินไม่ตามลักษณะนี้ครับเราก็อาจจะหยุดรอก่อนหรือว่าใครที่สามารถที่จะทำความเข้าใจกับมันได้คุณก็สามารถที่อะไรครับน้ำเงินไม่เดินคุณสามารถเลือกที่จะแทงแดงได้ลักษณะแบบนั้นได้แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่ที่ความเข้าใจของแต่ละคนด้วยนะบางคนก็จะกล้าเล่นบางคนก็จะกล้าไม่เล่นถูกต้องไหมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสถิติมันเขาเรียกว่ายังไง มันเปลี่ยนได้ไงผมก็เลยบางทีผมก็อาจจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยเราหยุดรอก่อนนะครับรอจังหวะให้แดงผมมาก่อนแล้วค่อยเล่นก็ได้นะแล้วก็เหมือนกันทุกๆครั้งนะครับเวลาที่หลังเสมอมาลักษณะผมก็จะใช้หลักในเรื่องของการสังเกตมองดูว่าก่อนเสมอมันมาอะไรหลังเสมอผมก็จะเล่นตัวนั้นนะครับโดยที่อะไรครับโดยที่แบบมันก็ถูกบ้างผิดบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของมันถูกต้องไหมครับจะให้เราถูก 100% ถูกเป๊ะๆขนาดนั้นไม่ได้แต่เราจะอาศัยดูจากสถิติของมันว่าเฮ้ยตอนนี้มันเดินอะไรอยู่นะหลังเสมอมาหรือว่าก่อนเสมอมามันเดินอะไรอยู่ลักษณะนี้เราสามารถที่จะเลือกเล่นตามสถิติมันได้เลยไหมลักษณะนี้ถูกต้องไหมครับลองดูครับว่ารอบนี้นะครับก่อนเสมอมันมาแดงแล้วแดงเดินอยู่เสมอมาปุ๊บมันจะเปลี่ยนไปเป็นแดงไหมหรือว่าจะเป็นน้ำเงิน มาไหมครับมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับ มันก็มาเหมือนเดิมนะเพราะผมใช้เทคนิคตรงนี้ในการเล่นก็คือในเรื่องเราก็ต้องสังเกตด้วยในแต่ละโต๊ะนั้นว่าโต๊ะนั้นมันเดินแบบนี้ให้เราเห็นอยู่หรือเปล่าถ้ามันเดินให้เห็นลักษณะแบบนี้ครับเราก็สามารถที่จะเลือกเล่นลักษณะแบบนี้ได้แต่โต๊ะนี้เป็นไงครับมันเราเข้ามาแล้วปุ๊บเฮ้ยมันเสมอเยอะมาทั้งแบบก่อนเสมอมาแดงมันก็ตามแดงก่อนเสมอมาน้ำเงินมันไม่ตามลักษณะเราก็ต้องดูพฤติกรรมของมันว่ามันเดินลักษณะยังไงเราก็เฮ้ยถ้าไม่มั่นใจเราก็ไม่ต้องเล่นถูกต้องไหมครับเราก็หยุดดูก่อนนะอย่างนี้คือแบบมองง่ายเพราะว่าครับเสมอมันมาแค่2รอบเองถูกต้องไหมครับไม่ต้องคิดเยอะด้วยแล้วก็ตอนนี้คือสถิติมันก็คือแดงเดินอยู่นะอย่างนี้เหมือนกันครับถ้าเราถูกเมื่อกี้เราก็ลดทุนลงแค่นั้นเองนะครับเราก็สามารถที่จะแทงแดงต่อไปเรื่อยๆจนกว่าอะไรครับจนกว่าแดงมันจะเปลี่ยนเห็นไหมครับผมก็แทงแดงไปนะผมก็แทงแดงครับจนกว่าแดงมันจะเปลี่ยนแค่นั้นเองครับเพราะอะไรครับจังหวะของไพ่นี่แหละครับในช่วงจังหวะที่เราจะได้ตังค์แต่ถ้าเราเจอแบบ สลับกันหรือเดิน 2-1 บ้างเดิน 3-1 บ้างหรือว่าเดิน 2-3 บ้างลักษณะนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะได้แบบ คือเราไม่ได้ถูกติดกันเยอะโอกาสที่เราจะมีกำไรมันก็จะน้อยถูกต้องไหมครับแต่ลักษณะนี้ครับจังหวะที่ยาวเป็นครับบางคนเข้ามาเจอจังหวะไพ่สวยๆครับเล่น4รอบ5รอบ แดงยาวลักษณะนี้พอไหมครับถอนไหมครับรอบละ50 บาท4รอบก็อะไรครับ200ถ้ารอบละ100ครับก็ได้400รอบละ200ครับเป็นเท่าไหร่เห็นไหมครับก็คือนี่เป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆลักษณะแบบนี้โอเคครับเห็นไหมสถิติมันเปลี่ยนแล้วครับลองดูครับถ้ามันเปลี่ยนลักษณะนี้ครับเราก็ดูจากสถิติเหมือนเดิมเฮ้ยน้ำเงินมันไม่มานี่หว่าครับมันไปแดงเอาลองดูครับผมจะแทงแดงลองดูครับนะผมแทงแดงไปดูนี่คือเราดูจากสถิตินะเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยแทงสวนเราไม่ได้สวนมันแต่เราดูจากสถิติลักษณะนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะสังเกตเราเล่นตลอดนะครับเราก็ต้องดูพฤติกรรมของมันด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้ น้ำเงินอ่ะมันไม่ตามจริงๆนะแล้วก็ต้องระวังด้วยเพราะอะไรครับมันเดินมาเยอะแล้วถูกต้องไหม1 2 3 3 ครั้งแล้วนี่เป็นครั้งที่4แล้วโอกาสที่มันจะแบบเปลี่ยนไปเป็นแดงก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะน้อยลงถูกต้องไหมครับไม่ใช่ว่าโอ้โหมันจะเป็น7รอบ8รอบไปลักษณะแบบนั้นนะครับเราก็ต้องระวังตัวด้วยไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาปุ๊บคุณก็ต้องคิดว่าคุณชนะตลอดไม่ใช่ถูกต้องไหมครับลักษณะแบบนี้อ่านไหมผมก็ถูกอีกนะก็คืออะไรครับใช้หลักในเรื่องของการสังเกตมองดูนะไปต่อครับแดงตามแดงครับเราก็สามารถที่จะเล่นแดงได้นะถ้าเราถูกเราก็พยายามลดทุนลงนะจากแพง 2,000 ก็เหลือ 1,000 เท่านั้นเนี่ยถ้ามันตายรอบนี้เป็นไงครับคุณก็ยังเหลือกำไรของรอบเมื่อกี้อยู่ 1,000 ถูกต้องไหมครับยังมีกำไรอยู่ ใช่ไหมครับในรอบถัดไปเราจะเล่นเราก็รู้สึกแบบเฮ้ย happy กับมันรู้สึกเฮ้ยฉันเหมือนเราไม่ขาดทุนอ่ะมันก็ยังมีกำไรเหลือถึงตายไป1ครั้งถูก1ครั้งแต่ยังไม่มีกำไรลักษณะแบบนี้ครับเขาเรียกว่าเทคนิคนะครับคือสร้างกำลังใจให้กับตัวเองเราก็จะกล้าเล่นในรอบถัดไปเราก็จะกล้าเล่นในรอบต่อๆไปแค่นั้นเอง โอเคไหมครับเห็นไหมครับมันเปลี่ยนปุ๊บเราก็ยังเหลือกำไรอยู่ถูกต้องไหมครับลักษณะนี้เพราะอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้มันไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นถูกต้องไหมครับลองดูครับน้ำเงินมันยังไม่เดินนะครับถ้าใครที่จะเล่นก็คือแบบเฮ้ยมันเดินมายาวแล้วเราก็อาจจะหยุดรอมันก่อนก็ได้ครับรอจังหวะมันก่อนนะครับเพราะว่าไพ่เราไม่รู้ว่ามันจะเดินสลับต่อไปหรือเปล่าถูกต้องไหมครับอาจจะรอก่อนก็ได้หรือว่าใครที่แบบไม่เป็นไรลองดู คำว่าลองดูนี่แหละครับสำคัญนะถ้าวันนี้คุณไม่ลองกดดูเราจะไม่รู้เลยว่ามันจะถูกหรือผิดนะครับบางทีคิดเฉยๆมันคิดเฉยๆมันไม่ได้ feel ไงมันไม่ได้ feel เหมือนกับการกดแทงอาจจะกดแทง50 บาทเพื่อรู้เฮ้ยมันไปหรือเปล่ามันไปสลับเพื่อที่เราจะได้จับทางมันได้แต่การที่เราไม่กดไม่จิ้มเลยนั่งดูเฉยๆมันเวลามันมาแล้วมันรู้สึกแบบรู้สึกไม่โอเคอ่ะถูกต้องไหมครับแบบเฮ้ยเสียดายอ่ะไม่เล่นถูกไหมครับแล้วคือเหมือนกับคำว่ารู้สึกว่าเสียดายไม่เล่นนะครับแสดงว่าชัดเจนนะครับมันไปสลับนะไม่ใช่ว่าแดงน้ำเงินไม่เดินนะมันอาจจะเปลี่ยนเป็นเดินสลับละนะครับผมก็แทงน้ำเงินไปต่อลองดูครับว่าน้ำเงินมันจะมาให้ผมไหมครับผมแทงน้ำเงินไปอีก 2,000 เห็นไหมครับในเรื่องของการเล่นเดี๋ยวการเข้ามาดูทำความเข้าใจสถิตินะหรือว่าการแทงนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออะไรครับเนี่ยเราดูสถิติของมันแค่นั้นเองแล้วก็อย่าใจร้อนนะครับจังหวะของไพ่มันมีอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับจังหวะของไพ่มีของมันอยู่แล้วแต่แค่อะไรครับมันมายังไงเราเล่นแบบนั้น นะครับมันมาแบบไหนเราเล่นแบบนั้นตอนนี้มันเดินสลับเราก็เล่นสลับนะหามสลับมันจะเดินชัวร์ตลอดหรือเปล่ามันก็ไม่ได้เดินยาวขนาดนั้นหรอกถูกต้องไหมครับโอกาสที่มันจะเปลี่ยนแปลงได้มันก็มีนะ13 แต้มกับ10 แต้มนะเราก็ถูกต่อนะครับก็คือดูจากอะไรครับดูจากสถิติของมันดูจากไพ่ของมันว่ามันเดินยังไงแค่นี้เองนะครับเอาลองดูต่อครับมันจะสลับไปยาวแค่ไหนครับผมก็ตามมันไปจนกว่ามันจะเปลี่ยนมาเป็นเดินตามกันนะครับจนกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นแดงตามแดงหรือว่าน้ำเงินตามน้ำเงินแค่นั้นเองครับเราก็แทงลักษณะแบบนี้ไปเพราะเราไม่รู้ถูกต้องไหมครับว่ารอบตัดไปมันออกอะไรแต่เราเล่นตามอะไรครับเล่นตามสถิติที่เราเห็นก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะเราเล่นแบบนี้นะแค่นี้เอง ลองดูครับ ว่ารอบนี้ครับผมจะถูกหรือเปล่านะครับมันจะไปสลับให้ผมอีกไหมนะครับจะไปฝั่งแดงไหมนะครับลองดูครับเห็นไหมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เราตอบไม่ได้หรอกมาไหมครับ12 แต้มกับ13 แต้มเอามาเห็นไหมเย่นะครับก็สามารถที่จะใช้ได้เห็นไหมครับไปต่อครับถ้าในเมื่อมันสลับครับจัดต่อไปอีกครับผมก็ตามน้ำเงินไปอีกเห็นไหมครับตามน้ำเงินไปอีก 2,000 ลองดูครับว่ารอบนี้ครับน้ำเงินจะมาให้ผมหรือเปล่าเห็นไหมครับในเรื่องของการเล่นจริงๆมันไม่ได้ยากแต่ถามว่าวันนี้กว่าผมจะได้ลักษณะการทำความเข้าใจลักษณะนี้คือมันก็ต้องฝึกครับมันก็ต้องใช้ประสบการณ์ถูกต้องไหมครับแต่ว่าอะไรครับวันนี้ทุกคนโชคดีคืออย่างน้อยคือเรายังมีคนแนะแนวบอกทางถูกต้องไหมครับให้รู้ทำความเข้าใจหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของจิตใจอารมณ์สำคัญในเรื่องของการมองสถิติอย่าใช้อารมณ์นะครับในเรื่องช่วงจังหวะที่เราเล่นนะเพราะว่าอะไรครับจังหวะอารมณ์เนี่ยมันจะพาให้เราเปลี่ยนไปเห็นไหมครับเปลี่ยนไหมครับมันก็กลายเป็นอะไรครับ ไปแดงแล้วเห็นไหมครับไม่มีครับที่มันจะถูกตลอดถูกต้องครับมันก็มีรอบที่เราตายเหมือนกันใครที่บอกว่าถูกเยอะๆนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับมันก็อาจจะมีแค่ช่วงช่วงหนึ่งแค่นั้นเองนะครับแต่หลังจากนั้นมันก็มีจังหวะที่ตายแล้วคุณทำยังไงล่ะ ถูกต้องไหมครับหลายๆคนตายแล้วทำยังไงหลายๆคนเป็นไงครับเหมือนที่ผมบอกไม่สวนมันนะครับตามธรรมชาติของมันครับถ้ามันมาก็คือมันก็ไปต่อนะครับแต่ก็เราแทงเบาๆแค่นั้นเองครับผมก็เลือกแทงที่จะแทงแดงต่อไปลองดูครับว่าแดงมันจะตามต่อให้ผมหรือเปล่าเห็นไหมครับโดยที่เราไม่ได้คิดเยอะอะไรไงครับแต่ถ้าเราดูบ่อยๆมันจะทำให้เรากล้าที่จะเล่นกับมันเฮ้ยไปต่อว่าตามแดงในเมื่อแดงมันโผล่มาแล้วแดงมันมีโอกาสไปต่อนะแต่ถ้ามันไม่มาครับทำไงเราก็รอนะครับเดี๋ยวน้ำเงินมันก็โผล่มาถูกต้องไหมครับพอน้ำเงินโผล่มาลักษณะนี้เป็นไงครับ ในเมื่อสลับมันมาน้ำแดงมันตามแดงน้ำเงินโผล่มาน้ำเงินก็มีโอกาสที่จะตามกันต่อนะเพราะเราไม่รู้ว่าแดงมันจะไปกี่รอบถูกต้องไหมครับถ้าเราไม่จิ้มเราก็จะไม่รู้แล้วก็อาจจะจิ้มดูก่อนสัก50สัก100เพื่อให้ตัวเองมองไพ่ได้เข้าใจลองดูครับไปต่อนะครับก็คืออะไรครับตามน้ำเงินไปผมลองแทงครับรอบนี้ครับผมตามน้ำเงินไปเพราะว่าอะไรครับสถิติมันเปลี่ยนละมันมาน้ำเงินละถูกต้องไหมครับแดงมันตามแดงนะน้ำเงินก็มีโอกาสที่จะตามกันต่อลองดูครับว่ารอบนี้ครับมันจะไปให้ผมหรือเปล่านะครับนี่คือในการทำความเข้าใจผมจะเห็นบ่อยมากนะที่เป็นลักษณะนี้คือมันเดินสลับมาแล้วมันก็จะแดงตามแดงแล้วมันน้ำเงินก็จะต้องตามน้ำเงินคือตามธรรมชาติของมันจะเห็นลักษณะแบบนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะผมก็จะเอาเทคนิคเหล่านี้ครับมาใช้แต่ถามว่ามันรู้ชัวร์ 100% ไหมมันก็ไม่ชัวร์หรอกครับแต่เปอร์เซ็นต์ที่มันถูกมากกว่าที่มันจะผิด ถูกต้องไหมครับลักษณะนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเรากดคลิปดูช่องบิ๊กปุ๊บเห็นเลยครับเห็นสถิติเลยโอ้โหนะเดินสลับยาวเลยครับมันมา2ปุ๊บมันจะเปลี่ยนหรือเปล่ามา2ไพ่มันจะเปลี่ยนไหมครับเอาลอง test ลองดูครับเราก็ test ลองดูไปเบาๆลองแทงฝั่งแดงดูซิเพราะส่วนมากคือถ้าไพ่มันมาตัดกันลักษณะมันจะชอบเปลี่ยนนะมันจะชอบเปลี่ยนผมใช้คำว่ามันจะชอบเปลี่ยนนะแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้ชัวร์ 100% ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเราไม่เล่นเราก็จะไม่รู้นะแต่สิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นผมก็จะบอกทุกคนเสมอว่าเฮ้ยอย่าพยายามสวนมันนะลักษณะแบบนี้นะครับจะมาไหมครับอ้าวมาเห็นไหมครับผมก็แทงน้อยลงนะครับมันก็มาตามธรรมชาติของมันถูกต้องไหมครับเพราะเหมือนที่ผมเคยบอกส่วนมากจะเห็นแล้วมันชอบตัดขึ้นอยู่ที่ว่าเรากล้าเล่นหรือว่าแค่นั่งมองมันแค่นั้นเอง โอเคไหมครับในเมื่อแดงมาแล้วครับเหมือนเดิมครับธรรมชาติของมันครับมันจะตามกันถูกต้องไหมครับในเมื่อแดงก่อนหน้านี้มันตามครับเราก็แทงแดงไปลองดูครับว่ารอบนี้ครับมันจะมาแดงให้ผมหรือเปล่า เห็นไหมครับคือการเล่นมันต้องมีการพลิกแพลงมันต้องมีการคิดมีการดูนะมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรทำความเข้าใจกับมันนิดนึงไม่ใช่ว่าวันนี้เราเข้ามาปุ๊บเพื่อที่คิดว่ามันต้องถูกคือใช่ครับไม่มีใครอยากที่จะเล่นผิดถูกต้องไหมครับทุกคนเล่นก็คืออยากได้เงินหมดถูกต้องไหมครับเห็นไหมครับมันไม่มาก็คือธรรมชาติของมันถูกต้องไหมครับเราก็ปล่อยตามธรรมชาติของมันในเมื่อมันไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับมันไม่มาเป็นก็ปล่อยมันไปแต่ว่าอะไรครับแต่พอเรามองย้อนกลับไปดูสถิตินิดนึงครับมันพอมาดูช่องนี้มันทำให้เราเห็นเลยเฮ้ยเดินไพ่มันจะเดินสลับหรือเปล่าหรือเดินตามกันลักษณะนี้ครับมันทำให้เรารู้สึกลังเลเราก็ไม่ต้องเล่นนะแต่ถ้าตามธรรมชาติของผมครับในเมื่อแดงมันตามแดงน้ำเงินมา มันมีโอกาสตามไหมมันก็มีเหมือนกันแต่ว่าอะไรครับขนาดแดงมามันยังไม่ตามเลยถูกต้องไหมครับแต่เราไม่ต้องคิดเยอะเล่นตามมันครับเดี๋ยวมันก็กลับมาตามธรรมชาติของมันถูกต้องไหมครับธรรมชาติของมันที่ผมบอกคือแดงมันตามแดงน้ำเงินตามน้ำเงินครับยังไงไพ่มันก็ต้องกลับมาเดินตามกันแค่รอจังหวะของมันแค่นั้นเองนะครับเราอย่าไปเล่นสวนมันเห็นไหมครับมาไหมครับเห็นไหมน้ำเงินก็มาเห็นไหมน้ำเงิน10แต้มแดงแค่2แต้มเองนี่คือธรรมชาติของมันนะถ้าวันนี้คุณกล้าที่จะเล่นกับมันนะ ยังไงคุณก็เล่นได้แต่ว่าคุณต้องมี limit ให้กับตัวเองนะว่าวันนี้มี limit เท่านี้แล้วนะครับเป้าคุณเท่าไหร่นะครับแล้วคุณเล่นเท่าไหร่ถึงจะพอนะครับเล่นตายเท่าไหร่ถึงจะหยุดเห็นไหมครับมันก็ต้องชัดเจนตรงนี้ด้วยไม่ใช่วันนี้คุณเล่นยาวไปเลยโอ้โหเล่นทั้งวันนะครับมันไม่มี limit ให้กับตัวเองครับทุกคนอยากได้เงินหมดและยิ่งอยู่ในวิกฤตช่วงจังหวะนี้ถูกต้องไหมครับอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจเยอะๆนะไม่ใช่วันนี้คุณนั่งตั้งหน้าตั้งตาเล่นที่จะเอาเงินอย่างเดียวแต่คุณไม่ได้ไปนั่งไปทบทวนไม่เคยเข้าไปดูวิดีโอเลยไม่ทำความเข้าใจกับสถิติเลยลักษณะนี้ครับเราจะเล่นได้ได้ยังไง ถูกต้องไหมครับอันนี้ก็ฝากไว้ฝากให้คิดไว้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในเมื่อที่เราเจอปัญหาถูกต้องไหมครับปัญหามันมีให้เราแก้ ไม่ใช่หลายๆคนเป็นไงครับอยากจะเล่นอยากจะเล่นแต่ถามว่าตัวเองเข้าใจหรือยังบางคนยังไม่เข้าใจเลยนะแต่ว่าอยากจะจิ้มรอจังหวะที่พี่แฟรงค์นำแทงแล้วค่อยเล่นลักษณะนี้มีเยอะแยะแต่ถามว่าจริงๆผมนำแทงผมก็ได้พานำบวกตลอดทุกไม้ถูกต้องไหมครับไม่ได้พานำตลอดบวกทุกวันแต่ว่าอะไรครับอยากให้ทุกคนเข้าใจ <coughs> ในช่วงจังหวะที่ผมพานำแทงไพ่โต๊ะในช่วงจังหวะนั้นอาจจะเดินไม่ดีก็ได้แล้วหลังจากนั้นอีก30นาทีมันอาจจะเดินดีก็ได้ถูกต้องไหมครับมันต่อไม่ได้แต่ถ้าวันนี้คุณเข้าใจคุณรู้เทคนิคคุณรู้วิธีการเล่นนะคุณเนี่ยเหมือนที่ผมเล่นให้ดูคุณรู้นะเฮ้ยจังหวะแบบนี้ไพ่มันเดินดีอ่ะเราเล่นได้ถูกต้องไหมครับคุณมองไพ่เป็นคุณมองไพ่เป็นคุณกล้าจะเล่นเป็นเป็นไงครับคุณไม่ต้องรอผมแล้วคุณเข้าตอนไหนก็ได้ใช่แต่อาจจะเข้าหน่อยก็ได้นะในช่วงจังหวะที่ผมไลฟ์ก็จะเข้าไปทำความเข้าใจนะครับถูกต้องไหมครับเข้าไปทำความเข้าใจนะครับเข้าไปทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่ผมเล่นเล่นยังไงสไตล์แบบไหนทำไมผมถึงเล่นแล้วผมถึงได้ถอนนะครับก็อาจจะไปดูแล้วก็ให้กำลังใจกันแค่นั้นเองถูกต้องไหมครับเพราะว่าอะไรครับสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของการเล่นคืออะไรครับอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ถ้าเมื่อไหร่ครับเราหยุดที่จะเรียนรู้เมื่อไหร่ปุ๊บเป็นไงครับมันก็เหมือนกับ มันก็เล่นแบบวิธีเดิมๆอ่ะเข้าใจไหมครับเราก็จะเล่นแบบวิธีเดิมๆไม่มีการพัฒนาเราก็จะไม่พัฒนาขึ้นเลยเราก็จะเล่นแบบเดิมแต่ถ้าคุณเล่นแบบเดิมแล้วคุณเล่นได้นะคุณเล่นไปเถอะเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยครับผมก็แทงไปเรื่อยๆนะทั้งพูดไปด้วยทั้งแทงไปด้วยเห็นไหมก็คือธรรมชาติของมันครับเราก็ปล่อยตามธรรมชาติยิ่งคุณเล่นแบบง่ายๆคุณจะได้เงินยิ่งคุณเล่นแบบไม่คิดเยอะคุณจะได้เงินแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเล่นแล้วแบบคิดเยอะเป็นไงครับคิดเยอะรู้สึกกลัวระแวงไปหมดมันจะมาไหมมันจะเดินแนวนอนไหมมันจะเดินแนวตั้งไหมเนี่ยมันมาแดงแล้วแดงมาแต้มนี้มันจะมาหรือเปล่านะกลายเป็นคิดเยอะไปคิดเยอะกล้าเล่นไหมครับไม่กล้าเล่น แล้วเล่นแบบง่ายๆเล่นแบบสบายๆตายก็คือรอจังหวะเดี๋ยวมันก็กลับมา ทุกคนมีช่วงจังหวะที่ตัวเองตาย ตายก็แทงครับ ตายก็เล่นไป เฮ้ยมันตาย แล้วก็หยุด ถูกต้องไหมครับ ไม่มีใครครับที่แบบเล่นแล้วไม่ตายเห็นไหมครับ ไม่มีตายเหมือนกันเห็นไหมครับฮะ13 แต้มกับ 8 แต้มอันนี้เราตายเห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติของมันนะครับ ไม่มีใครครับที่เล่นแล้วไม่ตาย ถูกต้องไหมครับ เราก็แค่รอจังหวะของมันนะครับ เดี๋ยวมันก็กลับมา แล้วก็ดูมองจังหวะของไพ่นะ แดงเดินไหมนะดูจากสถิติแดงเดินไหมครับ ไม่เดินเลยเห็นไหมตอนแรกก็คืออะไรครับ น้ำเงินไม่เดิน ตอนนี้เปลี่ยนละ เปลี่ยนกลายเป็นแดงไม่เดินละนะครับ ลองดูครับว่ารอบนี้ครับผมแทงน้ำเงินไป ลองดูครับว่าน้ำเงินจะมาให้ผมหรือเปล่า เห็นไหมครับ นี่คือเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามมันนะ เปลี่ยนแปลงพลิกแพลงตามมันดูจากสถิติว่ามันเดินลักษณะยังไงนะ ตอนนี้ถ้าใครมองสถิติแค่2สีนี้ไม่เป็นผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ ถูกต้องไหมครับ เพราะมันมีอะไรครับ มันมีแค่แดง มันมีแค่กับน้ำเงิน ถูกต้องไหมครับ มันมีอยู่แค่นี้เองนะครับ เห็นไหม เหมือนที่ผมบอกครับ แดงมันไม่เดินเลย ถูกต้องไหมครับ แต่ธรรมชาติของมันก็จะบอกว่าอะไรครับ มันมีโอกาสที่มันผิดได้ ถูกต้องไหมครับ เห็นไหมครับ มันกลับมาเดินตามกัน ลักษณะนี้ครับ บางคนเป็นไงครับ เห็นมันเดินตาม เฮ้ย ไม่เอา เห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่าบางครั้งอะแบบอย่าทุ่มกับมันเยอะ เพราะอะไรครับ โอกาสที่มันเปลี่ยนมันก็คือเป็นไปได้ ถูกต้องไหมครับ และสิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นคือเราจะไม่สวนมันนะครับ แต่ละก็คือสามารถใช้ได้นะครับในเรื่องของการสังเกต แต่อย่าเล่นบ่อย ผมใช้คำว่าอย่าเล่นบ่อยนะ เราก็ต้องอาศัยการสังเกตบ้างบางครั้ง ถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่ว่าคุณนั่ง ตั้งหน้าตั้งตานั่งจ้องเพื่อจะทำความเข้าใจในเรื่องของการสังเกตอย่างเดียว ถูกต้องไหมครับ มันก็มีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนแปลงได้แค่นั้นเองนะไพ่ มันคือมันก็เป็นธรรมชาติของมันที่มันต้องมาอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ บางครั้งมันก็ตาม บางครั้งมันก็ไม่ตามเป็นธรรมชาติของมันนะครับ ถูกต้องไหมครับ ในเมื่อเราเห็นแล้ว เห็นมันเดินลักษณะไง เราก็เล่นแบบนั้นแค่นั้นเอง โอเคนะครับ เห็นไหมนั่งคุยไปบวกกันไปยาวเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในช่วง วันที่ 19 นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจเยอะๆนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณห่วงแต่เล่นนะครับ แล้วเมื่อวิกฤตแบบนี้มันเกิดขึ้นกับทุกคน ผมเข้าใจครับว่าทุกคนอยากได้เงิน แต่ในเมื่อเรารู้วิธีการหาเงินแล้วครับ คุณก็ต้องพยายาม save ตัวเองด้วย ไม่ใช่วันนี้คุณรู้วิธีการหาเงินแล้วความโลภมันเกิดขึ้นไม่เอา โอเคนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ไม่เข้าใจอะไรหรือว่าติดปัญหาอะไรครับเหมือนทุกๆครั้งนะครับไลน์มาสอบถามกันนะครับ หรือว่าโทรมาคุยกันได้ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ